สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับแอดอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาต่อจากคลิปเมื่อวานนี้นะครับ ที่เราพาทำตัวของ Pi นะครับ 2025 นะครับ ก่อนอื่นนะครับก็ให้เราเข้าไปที่แอปเลยนะครับ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นแอปขุดนะทุกคนเข้ามาทำในแอปขุดนะครับ Pi วันนะครับ Pi วัน2025 นะครับ เดี๋ยวรอให้ตัวของหน้าแอปมันโหลดก่อนนะครับ Pi วันตัวนี้นะครับ2025 นะครับ เมื่อวานนี้เรายังค้างอยู่เนาะเรายังค้างอยู่เพราะว่าเรายังทำไม่เสร็จนะครับ ให้เราไปที่เมนูนี้เหมือนเดิมนะครับ เข้าไปที่เมนูนี้นะครับ ข้อไหนที่เราทำเสร็จนะครับ มันจะขึ้นเครื่องหมายติ๊กถูกสีม่วงนะครับ มี รูปวงกลมนะครับ สีม่วงนะ แล้วก็จะมี ตัวนี้จะขึ้นเป็นสีเขียวนะ ตัวไหนที่ทำเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ เราเหลืออยู่ในขั้นตอนนี้นะครับที่ ติดค้างกับทุกคนอยู่นะครับ ที่เรายังทำไม่เสร็จนะครับ วิธีการทำก็ทำต่อกันเลยนะ การเลือก user นะครับ การเลือก user นะ การเลือก user ตัวของ อีโมจินะครับ ทีนี้ให้เรากดคำว่าเคมตรงนี้ไปเลยนะครับ อีโมจิของคุณนะครับ ตรงนี้ต้องทำความเข้าใจนะครับก่อนนะครับ เมื่อคุณทำการเลือกแล้วจะไม่สามารถ ยกเลิกได้นะครับ ลักษณะของอีโมจิในแต่ละอีโมจิเนี่ยมันจะแตกต่างกันไปนะครับ มันจะแตกต่างกันนะ แล้ว Pi นะครับ มันก็จะมีการเขียนบอกว่า Pi อะไรบ้างนะครับ มันจะมี Pi บอลลูมนะครับ แล้วก็ Pi เทคโนโลยีหรืออะไรที่เขาเขียนบอกนะครับ ตรงนี้นะ ทีนี้ เดี๋ยวแอดจะเลือกนะครับ เลือกตัวของ Pi เทคโนโลยีนะครับเพราะว่าการที่แอดเลือกตัวของ Pi เทคโนโลยีเนี่ยส่วนใหญ่แอด จะมองว่าตัวของ Pi เทคโนโลยีเนี่ย มันสอดคล้อง นะครับ มันสอดคล้องกับ ในปัจจุบันนะครับ ในปัจจุบัน เพราะว่า ปัจจุบันนี้เนี่ยส่วนใหญ่มันก็ ใช้ AI กัน มากมายเลยนะครับ ในการ ทำธุรกิจต่างๆนะครับ ก็ต้องใช้ตัวของ AI ในการมาช่วยนะครับ AI ก็คือตัวของเทคโนโลยีนั่นเองนะครับ อย่างเช่นการสร้างรูปภาพหรือการทำคอนเทนต์อะไรต่างๆนะครับ ส่วนใหญ่นี้จะใช้ตัวของ AI เข้ามาช่วยนะครับ เพราะว่าทุกวันนี้เนี่ย AI มันพัฒนาไปแบบก้าวกระโดดมากนะครับ เราไม่ต้องมานั่ง เขียนคอนเทนต์เองนะครับ ทุกวันนี้นะ หรือเราไม่ต้องมา ทำคลิปวิดีโอเองนะครับแค่เรา ใช้ตัว AI นะครับเข้ามาช่วยนะครับ แค่เราเขียน prompt เข้าไปนะครับ เขียนคำสั่งลงเข้าไปเนี่ย AI มันก็ สร้าง ไม่ว่าจะเป็นรูปภาพ ไม่ว่าจะเป็นคอนเทนต์อะไรต่างๆเนี่ยมันสามารถสร้างให้เราได้เลยนะครับ แล้วก็ มันสามารถ หาแนวโน้มของเทรนด์ในตลาด ทั่วโลกได้ด้วยนะครับ ว่าเทรนด์ของตลาดเนี่ยในแต่ละ ปีเนี่ยมันคือเทรนด์ตลาดอะไรนะครับ เนาะ ทีนี้ เราจะเลือกตัวนี้นะครับเราจะเลือกตัวของ Pi เทคโนโลยีนะครับ ถ้าเราเลือกแล้วมันก็จะเป็นปุ่มสีฟ้าเอ้ยสีม่วงนะครับ เล็กๆตรงนี้นะครับ จากนั้นนะครับให้เรากด ยืนยันการล็อกนะครับยืนยันการล็อก ถ้าเป็นภาษาไทยนะ มันจะเขียนคำว่ายืนยันการล็อกนะครับตัวนี้ก็ คำว่ายืนยันการล็อกนี่คือเราจะเปลี่ยนไม่ได้นะครับ ถ้าเราได้เลือกแล้ว มันจะล็อก นะครับ มันจะล็อกในส่วนของอีโมจิที่เราเลือกนะครับ ก็เพื่อนๆก็เลือกให้ถูกตามจริตของเพื่อนๆได้เลยนะ ว่าเพื่อนๆเนี่ยต้องการเลือกในรูปแบบไหนนะครับ ส่วนแอดจะเลือกเป็นตัวของ Pi เทคโนโลยีนะครับ จากนั้นนะครับกดยืนยัน ทีนี้เขาก็จะบอกนะครับว่าขอแสดงความยินดีด้วยนะครับ คุณได้ รับรางวัลของคุณ สำเร็จแล้ว ทำตามขั้นตอนทั้งหมดเพื่อรับรางวัลนะ ก็คือถ้าเราทำ ขั้นตอนทั้งหมดเนี่ยเสร็จเนี่ย เขาจะให้รางวัลเรานะครับ เขาจะให้รางวัลเรา แต่รางวัลเนี่ย เรายังไม่รู้นะครับว่าจะเป็นรางวัลเกี่ยวกับอะไรนะ อันนี้ต้องติดตามนะครับ ติดตามเพราะว่าเขาจะมี ตัวของทีม Pi นะครับ ทีมหลักเขาเลยเนี่ยเขาอาจจะมีเซอร์ไพรส์อะไรต่างๆนะครับ ที่จะเอามาแจกนะครับเป็นรางวัลนะ แต่รางวัลเนี่ยเราก็ยังไม่รู้นะว่าเขาจะเอามาแจกเป็น ในแบบไหนนะครับ อันนี้ต้องติดตามกันต่อไปนะครับ จากนั้นนะครับก็ให้เรากดตัวของกากบาททิ้งไปเลยนะครับ ทีนี้มันก็เสร็จนะครับ พอเสร็จมันก็จะขึ้นสีเขียวนะครับ มันจะไม่เป็นสีส้มแล้วนะครับ จากนั้นให้เราทำขั้นตอนต่อไปเลยนะ ทุกคนทำให้มัน เป็นเครื่องหมายติ๊กถูกนะครับ ตัวนี้นะครับ เราก็ทำต่อไปเลยนะ กดตรง ภาษาอังกฤษตัวนี้นะครับ กดไปเลยนะ กดไปเลยนะครับ ในข้อความของเขานะครับเขาเขียนบอกว่าให้เรา แชร์หรือโพสต์เนื้อหา นะครับ เกี่ยวกับ ตัวของ แอป Pi วัน 2025 นี่แหละ นะ มันจะมี ชาวต่างชาตินะครับ เขาทำตรงนี้กันอยู่ แต่ปรากฏว่าชาวต่างชาติเขาทำผ่านนะ แต่เขาก็ไม่ได้มาแนะนำวิธีการทำนะครับ ในส่วนนี้ของชาวต่างชาตินะครับ แต่วันนี้ เราจะมาลองทำไปพร้อมๆกันว่ามันจะได้หรือเปล่านะครับ สิ่งที่แอดเข้าใจนะครับ แอดเข้าใจว่าเขาเนี่ยให้เราโพสต์อะไรสักอย่างหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวแอดจะลองโพสต์นะครับ ให้เรากดเมนูบวกนะครับ จากนั้นนะครับให้เราเลือกรูปภาพนะครับ ให้เราอัปโหลดรูปภาพนะครับ ภาพของเราเก็บไว้ตรงไหนนะครับ ในโทรศัพท์มือถือของเราก็ให้เราเลือกนะครับ ของแอดเนี่ยจะเป็นภาพตัวนี้นะ เป็นรูปภาพตัวนี้นะครับ เดี๋ยวรอให้มันโหลดลงมาก่อนนะครับ จะเป็นรูปภาพตัวนี้ นะครับ เราอาจจะใส่หัวข้อด้วยนะทุกคนใส่หัวข้อ ใส่พายวันเนาะ นะครับ พาย ครับ อันนี้พายวันนะครับ 2025ตัวนี้อาจจะเป็นเนื้อหานะ เนื้อหาหรือคำอธิบายนะครับนะ เราอาจจะใส่ไปคำว่าตัวของพายนะครับ พาย2วันนะครับ ก็จะประมาณนี้ ทีนี้เราจะกดโพสต์นะครับ ทีนี้เราจะเสียไอ้เครดิตนะ เราจะเสียเครดิต1เครดิตนะครับ ก็กดนะครับให้เราจะเสีย1เครดิต ทีนี้ให้เรากดโพสต์นะครับ โอเค เราก็ได้โพสต์ลงไปแล้วนะ เราโพสต์ลงไปแล้วนะครับ อันนี้เนี่ยมันเป็นชื่อของเรานะครับ เป็นชื่อของเราแล้วก็ ตัวแท็กเนี่ยจะเป็นตัวนี้เลยนะครับ ภาย2วันเนาะ 2025 นะครับ ก็จะเป็นตามนี้นี่แหละ เราใช้เครดิตนะครับ ในการโพสต์ไป1เครดิต ทีนี้ก็ให้เราไปที่ตรงเมนู3ขีด ไปที่แอปขุดนะครับ ลองเข้าไปที่แอปขุด มันจะกลับมาที่แอปขุดนะ เหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยวให้เราเข้าไปตรวจเช็คดูนะครับ ว่ามันจะ ผ่านไหมนะครับ เข้าไปที่เมนูนี้เหมือนเดิมนะ มันจะได้ไหมนะครับ ปรากฏว่าได้นะครับ ได้นะ ทุกคนได้นะครับ ถ้าได้เนี่ย มันจะขึ้น เมนูติ๊กถูกแบบนี้ นะครับ ก็คือให้เราโพสต์นั่นเองนะครับ โอเคไหม ให้เราโพสต์รูปนะครับ โพสต์รูปลงไปนะครับ รูปเนี่ยก็จะเป็นรูปที่ เราได้นะครับ เราได้จากตัวขั้นตอนนี้นะครับ ขั้นตอนที่2หรือเปล่านะครับ ขั้นตอนที่2หรือเปล่า อันนี้ไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่า เขาจะให้เราดาวน์โหลดนะครับ เขาจะให้เราดาวน์โหลดรูปอยู่ เป็นรูปตัว ของ Pi นั่นแหละนะครับ ให้เราโพสต์รูปตัวนั้นนะครับ นะพอเราโพสต์รูปเสร็จมันก็จะขึ้นเครื่องหมายถูกนะครับก็คือว่าเสร็จแล้วนะครับ ทีนี้ทำขั้นตอนต่อไปนะครับ มากดเมนูนี้นะครับ ตัวนี้เขาให้เราเคลมอะไรนะครับก็ให้เรากด ไปที่ Chrome อีกนะครับ ไปที่ Chrome อีกนะ ก็ ทำตามกันได้เลยนะครับทำตามได้เลยนะ ใครที่ยังติดตรงข้อนี้อยู่นะครับ แอดก็ ค้นหาวิธีทำนะ แต่ ไปค้นหาในแอปดำนะ ก็มีแต่ชาวต่างชาตินะเขาโพสต์กันเต็มเลยแต่ไม่รู้วิธีการทำนะครับ เพราะว่าเขาไม่ได้บอกเรานะ แต่เขาโพสต์แค่รูปภาพนะว่ามันเสร็จแล้วนะครับ ตรงนี้เนี่ย มันเด้งมาหน้านี้เนาะ ศูนย์ความปลอดภัยนะครับ จังหวัดพายนะจังหวัดพายถ้าแปลเป็นภาษาไทยนะ แต่ถ้าเป็นภาษาอังกฤษไม่รู้เขาอ่านว่ายังไงนะตรงนี้ นะครับ ทีนี้เดี๋ยวให้เรากลับไปนะครับ กลับมาที่แอป กลับมาที่แอป กลับมาที่แอปเหมือนเดิมนะพอมันเด้งไปที่ตัวของ เบราว์เซอร์แล้วเนี่ยให้เรากลับมาที่แอปเหมือนเดิมจากนั้นนะครับ เราจะต้องทำอะไรต่อนะครับเราจะต้องทำ กดเมนูนี้เคมนะครับคำว่าเคมนะ โอเคเขาบอกว่าอะไรตรงนี้ภาษาอังกฤษนะอ่านไม่ออกนะให้เราแคปหน้าจอไปเลยนะ แคปหน้าจอเอาไว้ โอเคไหม แคปหน้าจอเอาไว้ทีนี้ ถ้าเราอ่านภาษาอังกฤษไม่ออก เรามีตัวช่วยนะครับเรามีตัวช่วย เรามีตัวช่วยไปที่ Google แปลภาษานะครับจากนั้นให้เรากดที่กล้องนะครับ กดที่กล้อง จากนั้นให้เราเลือกรูปภาพ นะครับที่เรามาเมื่อกี้ เราเลือกตรงนี้ เขาแปลว่า อะไรครับ ก็ ให้เราอ่านเนาะให้เราอ่านตรงนี้ด้วยนะครับก็คือน่าจะเสร็จแล้วนะ น่าจะเสร็จแล้วนะครับทีนี้เหลือแค่กดรับรางวัลนะครับกดรับรางวัลนะ โอเคนะครับก็มาที่หน้าเดิมนะครับ จากนั้นนะครับให้เรากดรับรางวัลตรงนี้นะครับกดไปเลย ทีนี้เสร็จเรียบร้อยนะครับขอแสดงความยินดีนะครับคุณได้รับรางวัล เสร็จเรียบร้อยแล้วนะขั้นตอนนี้คือเสร็จเรียบร้อยนะครับก็ปิดตรงนี้ไปเลยนะครับ โอเค ทีนี้มันก็จะขึ้นสีเขียวนะครับในลักษณะนี้ โอเคไหมนะครับเสร็จเรียบร้อยนะครับถ้าเราทำถูกทุกขั้นตอนนะครับมันจะ เป็นในลักษณะนี้นะครับมันจะถูกต้องในลักษณะนี้นะครับ เดี๋ยวแอดจะเอาคลิปลงให้นะครับคลิปนี้อาจจะยาวหน่อยนะทุกคนนะครับ ก็ สำหรับวันนี้ก็จะประมาณนี้นะครับใครที่ยังสงสัยตรงไหนที่ยังทำไม่ได้ก็คอมเมนต์ใต้ล่างคลิปวิดีโอได้เลยนะครับเดี๋ยวแอดจะตอบคำถามให้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ